โอ้ย โอ้ย หลานช่วยลุงหน่อย ลุงไม่ไหวแล้ว
นี่ลุงเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อนนะคะ
โอ้ย เชอรี่หลานรักช่วยลุงหน่อยสิ
หืมนี่ลุงออกไปเลยนะ
ไม่นะเชอรี่ ช่วยลุงก่อนสิ
ถ้าลุงอยากมากนะอะลุงก็ไปช่วยตัวเองแล้วกัน พ่อนะพ่อ ทำไมต้องทิ้งหนูไว้กับลุงบ้ากามแบบนี้ด้วยเนี่ย พี่ห้าคะ เชอรี่มีอะไรจะบอกพี่ด้วยนะ ดูนี่สิคะ
นี่เธอท้องเหรอ
ใช่ค่ะหนูท้อง ทำไมพี่ห้าดูไม่ดีใจเลยล่ะคะ นี่ เขาเป็นลูกของเรานะ
เธอทำไมโง่แบบเนี้ย เรียนยังไม่จบเลยปล่อยให้ตัวเองท้องได้ยังไงฮะ
โอ๊ยพี่ห้าเชอรี่เจ็บนะ
แค่นี้เจ็บเหรอเธอรู้ไหม ว่าเธอเธอท้องอ่ะแล้วไปคลอดลูกอ่ะมันเจ็บกว่านี้อีก
พี่รู้ได้ไงอะว่าเจ็บอะ
เธอไม่ต้องรู้หรอกนะว่าฉันรู้ได้ยังไงอ่ะตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำคือรีบไปเอาเด็กในท้องเนี่ยออกไปซะเข้าใจไหม
พี่ห้า นี่พี่พูดแบบนี้ได้ไงอะเขาเป็นลูกของพี่นะคะ
ฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นลูกของฉันอะ อ่ะ รีบไปเอาไอ้มารหัวขนเนี่ยออกไปซะแล้วเราค่อยมาคุยกัน
เอาเงินของพี่คืนไป ฉันไม่อยากได้แล้วฉันจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ฉันไม่มีทางทำตามที่พี่บอกหรอก
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนอะ เชอรี่ เธอฟังพี่นะ ที่พี่อยากให้เชอรี่ ไปเอาเด็กออก เพราะว่าพี่รัก และหวังดีกับเชอรี่ เธอยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ พี่สัญญานะ ว่าถ้าปีนี้เชอรี่เรียนจบเราจะแต่งงานกันถึงตอนนั้นน่ะเราค่อยมีลูกกันใหม่ดีไหม
งั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่ห้าคะเชอรี่กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวพี่ไปด้วย
ค่ะ ใครโทรมาเหรอคะ ทำไมไม่รับสายล่ะ
อ๋อ เจ้านายโทรมา น่าจะมาตามงานด่วน เอ่อ งั้นวันนี้เชอรี่กลับบ้านเองก่อนนะ เดี๋ยวพี่รีบไปบริษัทแป๊บนึง
อืม งั้นก็ได้ค่ะ งั้นพี่ห้ารีบไปเถอะ เดี๋ยวเจ้านายจะว่าเอา
โอเค
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
พี่ห้าเขามัวแต่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่รับโทรศัพท์เลยอะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะเชิญคุณลุงนั่งก่อนสิคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่ออาการผมกำเริบอีกแล้วครับคุณหมอ
วันนี้นะคะที่หมอนัดคุณลุงมาเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ที่อาการของคุณลุงเนี่ย หนักขนาดนี้ ก็เพราะว่าหมอตรวจพบว่าคุณลุงมีภาวะแทรกซ้อนของภาวะพาเลทิเซียค่ะภาวะนี้นะคะมันก็เกิดจากที่คุณลุงเนี่ยเป็นโรคเบาหวานก็เลยทำให้คุณลุงเนี่ยมีอาการเสียววาบไปทั้งตัวแล้วก็มีอาการแสบร้อนตามผิวหนังรวมถึงอั้นปัสสาวะแล้วก็อุจจาระไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าคุณลุงยังไม่รีบเข้ารับการรักษาเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้มีอาการอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งอาการที่มองไม่ค่อยชัดสายตาผิดปกติแล้วยังมีอาการรุนแรงกว่านั้นก็คืออาจจะเป็นลมล้มหมดสติไปได้เลยนะคะ ตอนนี้หมออยากให้คุณลุงอะค่ะรีบเข้ามารักษาได้ไหมคะ
เอ่อ ถ้าเขาไปรักษานี่มันเท่าไหร่แล้วครับคุณหมอ
จากที่หมอประเมินคร่าวๆนะคะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณ ห้าแสน บาทค่ะ แต่ว่าคุณลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลของเราอะค่ะมีโครงการที่จะช่วยค่ารักษาพยาบาลโดยการที่จ่ายเป็นงวดๆให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวหมอจะช่วยจัดการเอง
ไม่เป็นไรครับหมอผมไม่ได้เป็นอะไรมากผมทนได้เงินที่ผมมีอยู่อ่ะผมตั้งใจเก็บไว้ให้เป็นค่าเล่าเรียนของหลานสาวของผม สิ่งสำคัญที่สุดของผมก็คือหลานสาวของผมอ่ะ ผมอยากให้เขาเรียนให้จบ คุณหมอช่วยสั่งยาให้ผมก่อนได้ไหมครับ
ทำไมคุณลุงถึงได้ดื้ออย่างนี้เนี่ย ก็ได้ งั้นเดี๋ยววันนี้หมอจะสั่งยาให้ก่อนนะคะแต่หมอบอกเลยนะว่ายาเนี่ยค่ะทานไปมันก็ไม่ได้ให้คุณลุงหายหรอกมันก็แค่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดไปชั่วคราวแค่นั้นเอง ยังไงแล้วเนี่ยคุณลุงก็ต้องรีบเข้ารับการรักษาโดยด่วนนะคะ
ขอบคุณมากๆครับคุณหมอ
ฮัลโหล นี่พี่อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้พิมพ์โทรไปตั้งหลายสายไม่รับเลย
อ๋อพอดีเมื่อกี้ติดงานด่วนอะแต่ว่าตอนเนี้ยใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะ
อืมอืมโอเคค่ะ พิมพ์เพิ่งตรวจเสร็จพอดี งั้นเดี๋ยวพิมพ์รีบลงไปเลย
จ้ะที่รัก
โอ้ยเสียว โอ้ย
นี่ลุง ลุงจะบ้ากามไปถึงไหนเนี่ย
โอ้ย เชอรี่ ช่วยลุงหน่อยสิลุงเสียวไม่ไหวแล้ว
เอ้ยนี่ลุง ออกไปเลยนะ นี่ลุงคิดจะทำบ้าอะไรอ่ะ ลุงจะลวนลามหนูเหรอ นี่หนูเป็นหลานลุงนะ
เปล่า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  ลุงแค่เสียวไปทั้งตัว หลานช่วยลุงหน่อยสิ
หีไม่อ่ะ นี่ถ้าลุงจะเป็นแบบนี้อยู่นะ หนูจะไปอยู่ที่อื่น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
นี่ลุงเป็นอะไรอ่ะทำไมฉี่แตกแล้วเธอแบบนี้อ่ะ
ฮะ เออคือลุง โอ้ย โอ้ย
ลุง ลุง ลุงเป็นอะไรอ่ะ ลุง
สวัสดีค่ะ คุณเป็นหลานสาวของคนไข้ใช่ไหมคะ
นี่คุณหมอรู้ได้ยังไงคะ
พอดีว่าคุณลุงคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนไข้ของหมอเอง แล้วแกก็ชอบเล่าเรื่องของคุณให้หมอฟังบ่อยมากเลย ดูท่าทางน่าจะรักคุณมากเลยนะคะ
นี่คุณหมอหมายความว่ายังไงคะ ฉันไม่เข้าใจ
นี่คุณไม่รู้เลยเหรอคะ ว่าที่คุณลุงของคุณเนี่ยป่วยหนักขนาดเนี้ย ก็เพราะว่าแกอะไม่ยอมเข้ารับการรักษาค่ะ เพราะว่าอยากจะเก็บเงินเอาไว้ให้คุณเรียนหนังสือ แกก็อดทนกับอาการเนี้ยมานานแล้วค่ะ หมอต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ต้องเสียมารยาทพูดเรื่องส่วนตัวแบบนี้
แล้วนี่คุณลุงของฉันเขาเป็นอะไรอะคะ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลยอะ
คือว่าคุณลุงของคุณน่ะป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยมีภาวะของพาเลทีเซียร่วมด้วย ภาวะเนี้ยค่ะจะทำให้คุณลุงของคุณนะคะ มีอาการเสียว่าไปทั้งตัว เพราะว่าอาการพวกนี้เกิดจากระบบประสาท ส่วนตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นละค่ะ คุณลุงของคุณน่ะมีอาการลามไปเยอะมากเลย ก็เลยทำให้สายตาเนี่ยผิดปกติ มองอะไรก็ไม่ค่อยชัดแล้วค่ะ รวมถึงยังมีอาการพวกอั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ แล้วก็เป็นลมหมดสติแบบนี้ค่ะ
โถคุณลุง เป็นถึงขนาดนี้แล้วอ่ะทำไมไม่บอกหนูเลยอ่ะ เออคุณหมอคะ แล้วแบบนี้คุณลุงของหนูเขาจะหายเป็นปกติไหมคะ
หายค่ะ แค่คุณลุงของคุณเนี่ยยอมเข้ารับการรักษากับที่โรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด หมอรับรองเลยว่าเขาจะหายเป็นปกติแน่นอน
งั้นคุณหมอช่วยจัดการให้หนูทีนะคะ หนูจะให้คุณลุงของหนูเข้ารับการรักษาค่ะ
ได้ค่ะ เอ่อ แต่ว่าเรื่อง
อ๋อ ส่วนเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูจะจัดการเองค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นหมอขอตัวนะคะ
ฮัลโหลค่ะพี่ห้า
จ้ะว่าไงจ๊ะ หนูพร้อมที่จะไปจัดการเรื่องนั้นแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คือว่าหนูต้องการเอาเงินที่พี่จะให้หนูไปเอาลูกออกอะค่ะ
อะไรนะ ต้องการเงินแต่ไม่เอาเด็กออกแล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
หนูจะเอาเงินไปรักษาคุณลุงของหนูค่ะ พี่ห้าช่วยเอาเงินมาให้หนูที่โรงพยาบาลได้ไหม
ถ้าพี่ให้เงินนี้แล้ว พี่ไม่มีให้อีกแล้วนะ แล้วหนูจะทำยังไงกับเรื่องเด็กในท้องอ่ะ
ถ้าพี่ไม่อยากรับผิดชอบหนู ก็พี่ก็ไม่ต้องมาสนใจหนูหรอกค่ะ ส่วนเด็กคนนี้หนูจะเก็บเอาไว้ หนูจะเลี้ยงดูเขาเอง พี่แค่เอาเงินมาให้หนูก็พอค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ โหย อ่ะเงินที่หนูขอ พิมพ์
คุณเนี่ยนะมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆสันดานไข่ทิ้งไปเรื่อยยังไงก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้น
พี่ห้า นี่พี่รู้จักกับหมอคนนี้ด้วยเหรอ
เอ่อคือพี่
ยิ่งกว่ารู้จักอีกค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้มันเป็นสามีฉันเอง
ฮะ นี่พี่หลอกหนูมาตลอดเลยเหรอ
โอ้ย
และต่อจากนี้ไปนะ พี่ก็อย่ามายุ่งชีวิตหนูกับลูกอีก อย่าได้เจอหน้ากันอีก ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน เอาไป
เออ กูก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับมึงสักหน่อย ที่รัก คุณฟังผมนะผู้หญิงคนนี้มันมาหลอก มันจะจับผมอะเลยบอกให้ตัวเองท้องไง
มาจับตัวฉัน แกนั่นแหละ เตรียมตัวไปขึ้นศาลได้เลย เพราะว่าฉันจะฟ้องหย่าคุณที่คุณนอกใจฉัน
คุณแน่ใจนะ ว่าคุณจะทำแบบเนี้ยคิดดูดีๆนะคุณเลิกกับผมอะใครที่ไหนจะเอาคุณผู้หญิงที่แต่งงานมีลูกแบบคนอะไม่มีคนสนใจหรอก
คุณเนี่ยในสมองเนี่ยนะคงคิดแต่เรื่องอย่างว่าละสิก็เลยคิดได้แค่เนี้ยฉันว่านะคุณอย่ามาสนใจเรื่องของฉันเลยเอาเวลาอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ของคุณเนี่ยนะ ไปหาทนายแล้วก็ไปเตรียมเงินไว้เยอะๆเพราะว่าคุณได้หมดตัวแน่
พิมพ์คุณกลับมาเดี๋ยวนี้นะ นี่เธอหัวเราะฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
หืมเอาเงินมานี่เลยนะเอาคืนมา
อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะเอาคลิปเสียงเนี่ย ไปฟ้องร้องคุณนะ
ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำคือรีบไปเอาเด็กในท้องเนี่ยออกไปซะเข้าใจไหมเออ ฝากไว้ก่อน
คุณลุงต้องหายนะคะ